ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ M Game X93 ขวางด้วยนะครับ นะครับในวันนี้นะครับ ผมจะมาโปรโมทแชแนลให้คุณ Zalos GameZ นะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องนี้มีแต่สาระนะครับ โอเคครับช่องนี้เขาจะรับทำสิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับเขารับ ทำ skin นะครับคนนี้เขาสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ไปดูของเราดีกว่านะครับ นะครับ โอเคครับเราก็ดูอันแรกเลยดีกว่านะครับเห็นไหมครับเขาเขียนว่าฉลอง4 sub รับวาด skin ฟรีนะครับ
ประกาศที่บอกว่าผมจะรับวาด skin ด้วยนะครับผมจะวาด skin ลายสีนะฮะ เนี่ย skin ไล่สีนะครับไล่เองนะ ก็อยากให้ทำนะครับเดี๋ยวรายละเอียดการที่จะได้นะครับจะทิ้งไว้ตรง description นะครับ ก็ จะบอกนะครับก็อยากได้ก็ จะบอกข้อหนึ่งคือต้องเล่นการโปรโมทแชนแนล
subscribe ขอไปผมก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ